โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ แล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับ ผมก็วันนี้นะครับพบกับ KruPalm อีกแล้วเนาะ ก็วันนี้นะครับอ่าเป็นวิชาเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ผมในเรื่องของการกู้ข้อมูลคอมพิวเตอร์ แล้วก็การสำรองข้อมูลนะครับ ก็ครูก็จะมาสอนนะครับ วิธีการกู้ข้อมูลนะครับว่าทำยังไงนะครับ โดยโปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็นโปรแกรมอ่า Recuva Pro นะครับ Recuva Pro นะครับ ผมก็เดี๋ยวลิงก์นะครับครูจะแปะลิงก์สำหรับดาวน์โหลดเป็นของอ่าเว็บแอปโหลดแล้วกันให้นะครับอ่าก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาแล้วทำยังไงครับ ดาวน์โหลดมาก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการแตกไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมหลังจากนั้นเราก็อ่ะทำการลงโปรแกรมนะครับ เปิดเข้ามานะครับ จะเป็นไฟล์สองอย่างนะครับ ก็ให้อ่าทางที่ดีนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมพวกนี้นะครับ ก็กันไว้ดีกว่าเนาะก็คือเรื่องของการปิดโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ผมอ่าขอปิดไปก่อนนะ โอเค อ่ะเริ่มนะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่ Setup เนาะแล้วคราวนี้โปรแกรมก็จะทำการนะครับ ผมติดตั้งนะครับ ก็รออ่าโปรแกรมทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ผมอ่านะครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะอ่าเพื่อให้โปรแกรมทำการติดตั้งนะครับ ผมโอเค ขึ้นละนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดห้าสาม นะครับ ผมก็กด install เลยนะครับปึ๊บนะครับ โปรแกรมไม่ทำการติดตั้งนะครับ เราจะกดโชว์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอ่ะส่วนอ่าต่อไปนะครับก็คือมันจะถามว่าต้องการที่จะรันโปรแกรมเลยไหมนะครับ เพราะตอนนี้ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็อ่าครูก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนละกันนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่าก่อนที่จะเปิดก่อนที่จะเปิดโปรแกรมนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ ต้องทำการ crack ก่อนนะครับ ก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ crack นะวิธีการ crack ก็คลิกขวานะครับที่ตัวไอคอนโปรแกรมนะครับ ผมแล้วก็หาคำว่า open file location นะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows สิบ มันจะอยู่ใน property นะครับ open file location นะครับ เปิดไฟล์ open file location ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ crack ของเรานะครับทำการ copy ไฟล์ตรงนี้นะครับ copy เนี่ยนะครับ copy หรือคัดลอก control C ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางในนี้นะครับ กด continue นะครับ อ่ะโอเค แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดนะครับ ไปทั้งหมดแล้วเราก็ลองเข้าโปรแกรมดูนะครับ ตอบ yes นะครับ <coughs> เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ แค่นี้โปรแกรมก็ขึ้นมาละนะครับ หรือถ้าเกิดใครติดพวกเขาเรียกว่า serial number อะไร หรือว่ามันมันขึ้นมาเป็นแบบพวกให้ตอบข้อมูลว่าจะเลือก all file หรืออะไรก็ช่างนะครับ เราก็เลือก all file ไว้แล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ผมมีแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวจะสอนนะว่าวิธีการ ลบวิธีการใช้โปรแกรมใช้ยังไง เช่นสมมุติว่านะครับ เรามี ไฟล์นะครับ เรามีไฟล์ ในแฟลชไดรฟ์นี่แหละนะครับ นี่ นี่นี่นี่นะครับ สมมติแฟลชไดรฟ์มีไฟล์งานอยู่นะครับ นี่ไฟล์งานในแฟลชไดรฟ์ของครูเนาะ ก็ทำการนะครับ สมมติว่าครู delete ไปละ เผลอ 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 delete ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรในไฟล์เลยนะครับในถังขยะก็ไม่มี ทำยังไง หายังไงนะครับอ่ะวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ วิธีการกู้ไฟล์นะครับ อันนี้สามารถไปใช้ในพวก ฮาร์ดดิสก์ได้เนาะ ก็นะครับ ให้เรามาที่โปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ ไดรฟ์นะครับ ที่เราต้องการจะทำการกู้นะครับไดรฟ์เมื่อสักครู่นี้คือไดรฟ์ G นะครับ ยู เอส บี ไดรฟ์นะครับ ครูก็จะเลือกไปที่ไดรฟ์ G นะครับปึ๊บนะหลังจากนั้นมันจะมีสแกนไฟล์นะครับ ผมสแกน content นะครับ เราสแกนไฟล์ไปเลย หรือจะกด Option ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเรียกดูนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นหลายเวอร์ชันมากนะครับ ครูขอเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วกันนะครับอ่าเราจะได้มองง่ายๆเนาะอ่ามันจะมีการเลือกหลายอย่างมากนะครับ ขอเป็นภาษาไทยนะครับ เลือกไปที่ ไดรฟ์ G นะครับอ่า มันจะมีสแกนไฟล์กับสแกนเนื้อหานะครับ ครูกดสแกนไฟล์เลย เห็นไหม นี่คือไฟล์ที่มันโดนลบไปนะครับ เราจะกู้คืนมากู้ยังไง ถ้าต้องการจะกู้บางไฟล์นะครับ ให้ทำการคลิกคลิกนะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการจะกู้นะครับ ถ้าต้องการกู้ทั้งหมดติ๊กข้างบนเลยนะครับ มันจะเป็นการกู้ทั้งหมดนะครับ กดกู้คืนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะถามว่าคุณต้องการจะเอาข้อมูลที่เรากู้เนี่ยไปไว้ไหน มันจะไม่ มันจะมีทั้งไว้ที่เดิมแล้วก็ไปไว้ที่ใหม่นะครับ ในกรณีที่ถ้าต้องการจะเอาไว้ที่เดิมเราก็เลือกไปที่ไฟล์เดิมนะครับ ก็คือเลือกไปที่ ไดรฟ์ G นะครับ แต่ถ้าต้องการจะไว้ที่อื่น สมมติคุณต้องการไว้ที่ Desktop นะครับ ครูจะเลือกไปที่ Desktop นะครับ สร้างโฟลเดอร์มาขึ้นหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ เป็น กู้นะครับผมข้อมูลนะครับ ใช้คำนี้เลยนะปึ๊บ เห็นไหมโฟลเดอร์ไปกู้ข้อมูลละนะครับ กดโอเคนะครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย กดตกลงนะครับ บางไฟล์อาจจะกู้ได้ไม่ได้มั่งไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเรามาดูกันกู้ได้ไหม นี่เห็นไหม แค่นี้เอง วิธีการกู้ข้อมูลที่โดนลบไปนะครับ เป็นวิธีการกู้ไฟล์ อ่า กู้ถ้าจะกู้ เขาเรียกว่า ถ้าจะกู้ลงอันเดิมได้ไหมได้นะครับ ไปที่ไดรฟ์ G นะครับ กดสแกนนะครับ เพื่อเลือกไฟล์นะครับ หลังจากนั้นติ๊กนะครับ แล้วก็กดกู้คืนนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ไดรฟ์ G หรือแฟลชไดรฟ์ของเรา กดโอเคนะครับต้องการเรียกคืนนะครับ ที่เดียวกันไหมก็คือใช่นะครับปุ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะทำการกู้คืนนะครับอ่าเสร็จแล้วกดตกลงนะครับ ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ ไปดูซิในไดรฟ์เราเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับ ไฟล์ที่โดนลบไปก็โดนกู้คืนมาหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคเนาะอ่าวิธีการนะครับใช้โปรแกรมอ่า ก็เรียกว่า Recuva นะครับ Pro นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ทั้งวิธีการใช้วิธีการติดตั้งเนาะอ่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวโปรแกรมอื่นมีอะไรก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นอ่าพอดีสอน <laughs> ในวิชา ระบบปฏิบัติการพอดีก็เลยนะครับ ได้อัดคลิป ให้คนที่สนใจนะครับ ฟังนะครับอชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่ อย่าลืมกดคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมโอเคนะครับ วันนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วก็บ๊ายบาย